นี่ก็จะเป็นวิธีการนะคะเพื่อนๆ โดยการที่เราได้มะรุมมาแล้ว เราก็ต้องมาลอก ขูดผิวนะคะ ขูดผิวออกก่อน การที่เราขูดผิวเพื่อที่จะได้ให้ตัวขมๆเนี่ยเขาออกไปนะคะ ก็ จริงๆแล้วมะรุมเนี่ยสามารถที่จะปอกเปลือกแล้วเอาเนื้ออย่างเดียวก็ได้ แต่ไม่ได้อรรถรสในการกินค่ะ เวลากินก็ต้องแบบ รูดเลยนะคะ เนี่ยค่ะพอปอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมาหั่นให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ ในการที่จะไปรับประทานเมื่อเวลาที่เราเอาไป แกงนะคะ เราจะต้องเอาไปลวกก่อนแล้วเราก็จะมาเนี่ยค่ะ แกะ นั่งรูดแกะแบบนี้ออกนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มะรุมนี้นะคะ พืชเป็นพืชนะคะ เป็น พืชสมุนไพรก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า ตัวของมะรุมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเม็ดเป็นฝักเป็นดอกเป็นใบนะคะ เขาเป็นยาระบายนะช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นคือเป็นยาระบายได้อ่อนๆได้นะคะ ก็สำหรับผู้ที่ขับถ่ายยากเขาก็สามารถที่จะเอาไปต้มทานได้ ก็เม็ดมะรุมเขาไปสกัดทำเป็นยาระบายได้นะคะ เพื่อนๆ ก็อย่างหนึ่งเนาะ ทำอาหารทานก็อร่อยค่ะ ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยครบวงจรเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็คือ เขาเรียกอะไรโบราณกาล พาทานมานะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการขูดผิวออกก่อนที่เราจะไปทำกินนั่นเอง คือการที่เรา เอาแต่เนื้อก็ได้อยู่นะคะ แต่อรรถรสในการกินก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เวลาที่เรานั่งทานแกงส้มมะรุมเรามานั่งแกะเปลือกมะรุมเพื่อที่จะเอาแต่เนื้อนะคะ นั่งกินนั่งรูดผิวก็อร่อยนะคะ มันก็ได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆทำแบบนี้ไหมนะคะ แต่บ้านน้องมนทำแบบนี้นะคะ ก็จะได้รูปแบบในการที่จะทานไปอีกแบบหนึ่ง ก็แกงนะคะ น้องมนก็จะใส่ทั้งปลาโขกใส่กับพริกแกงนะคะ แล้วก็จะใช้ปลาชิ้นนะคะ วันนี้ก็จะใช้ปลาช่อนที่เป็นปลาชิ้นนะคะ ปลาโขกนั้นน้องมนก็จะใช้ปลานิลนะได้เนื้อเยอะนะคะ ก็จะมาโขลกใส่กับพริกแกง ใส่กระชายหอมๆเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ปรุงให้ได้3รสนะคะ เพื่อนๆ คือรสหวานเราไม่ต้องไปเน้นมาก เราเน้นรสเปรี้ยว น้องมนชอบเปรี้ยวอะไรเงี้ยนะคะ เน้นรสเปรี้ยวแล้วก็ ไปรสเค็มนะคะ แล้วก็จะมีรสหวานนิดหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็จริงๆแล้วเผ็ดก็ไม่อยากเน้น <laughs> นะคะ เผ็ดก็ไม่อยากเน้น แต่ก็ได้อรรถรสในการกินนะคะ เพื่อนๆนี่เวลานั้นแล้วก็หั่นออกมาเป็นชิ้นๆท่อนๆแบบนี้นะคะ ก็เวลากินก็จะแกงก็จะ ได้เนี่ยค่ะ ได้ เนาะก็ นี่แหละค่ะคือ การอยู่การกินแบบบ้านๆแบบธรรมชาตินะคะ มะรุมนี้เขาจะเป็น ไม้ที่มีเนื้ออ่อนนะคะเพื่อนๆเวลาที่เราจะเอามะรุมมากินเราต้องสอยเราขึ้นต้นเขาไม่ได้นะคะเพราะว่ากิ่งเขาจะเปราะง่ายมากนะคะก็เป็นวิถีชีวิตที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ เพราะว่าเป็นไม้เป็นพืชเป็นผัก <laughs> ที่ทุกคนได้รู้จักเนาะนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีทานแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะโอเค นะคะก็เนี่ยค่ะ วิธีขูดก็ขูดอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเนี่ยขูดให้สีเขียวๆเนี่ยเขาออกไปนะคะ ก็อันนี้คือยังไม่แก่มากนะคะยังอ่อนๆอยู่เพราะว่านี่ลักษณะการดูนี่ค่ะตรงนี้ของเขาเนี่ย เม็ดก็คือหั่นไปแล้วเม็ดแข็งจนเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเรียกมันมะรุมอ่อนนะคะกำลังกินเนี่ยกำลังกินเลยเนี่ยค่ะยังไม่แก่จนเกินไปเม็ดไม่กรุบๆอะค่ะเม็ดยังนิ่มอยู่ใช้ได้นะคะวิธีการดูก็เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆโอเคงั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะยังรักกันเหมือนเดิมเลย